แต่ว่าเราเนี่ยก็ถูกล้อมรอบไปด้วยอ่างน้ำวน และมีพายุหิมะที่โหมกระหน่ำมาหลายปีบนภูเขา และยังก็มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ กลัวไปหมดแล้วเนี่ยพูดมาเต็มไปหมดเลย แทนดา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 ดาไก่โยกนานจังเลยอะ มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้อยู่ช่องเทคนะคะกับเกม Fae Farm นั่นเองนะคะวันนี้เป็นวันแรกหนูได้แตะเกมนี้นะคะถือว่าเป็น first look กันเลยทีเดียวด้วยกันนะคะตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันภาษาอังกฤษโอเค สามารถเปลี่ยนภาษาได้ในภายหลังนะคะ เรา auto save นะคะจะมีน้องไก่วิ่งนะ มาแล้ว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  หนูเล่นใน Nintendo Switch นี่แค่ อะไรอะ Phoenix Lab Account เหรอ ถ้าคุณต้องการจะเล่นออนไลน์กับเพื่อนของคุณ คุณต้อง มี การล็อกอิน กับ Phoenix Lab เอาไว้ก่อนละกันนะคะไว้ก่อนไว้ก่อน มาแล้วค่ะทุกคน Joy World อันนี้ ดู setting ก่อนนะคะเพลง gameplay นะคะ กราฟิก เริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มกันเลยดีกว่า Play game เหมือนจะเป็นคนใหม่ที่นี่นะ ลองให้ชื่อเราหน่อยสิ ชื่อเรานะคะโอเค โยชินะคะ แค่นี้พอ ไป เย้ เกมให้หนูใฝ่ฝัน หนูต้องมีความสุขมากแน่ๆที่หนูอยากเล่นใน Nintendo เพราะว่าหนูจะได้นอนเล่นได้ นอนเล่นคลานเล่นยืนเล่น ตื่นเต้นจังเราจะมีปีกเราจะเป็นนางฟ้าทำสวน วันนี้หนูจะไม่มีข้อมูลของเกมนะคะหนูจะเล่นแบบสดๆให้ทุกคนได้ดูนะคะ จะมีข้อมูลของเกมหรือว่าเทคนิคการเล่นนะคะในภายหลังนะคะวันนี้เป็นการแบบ gameplay first look ล้วนๆนะคะ มาแล้วหัวเราะมาเลยนะ แน่นอนว่าถ้าเล่นใน Nintendo Switch นะคะเฟรมมันจะน้อยกว่าใน PC แน่นอนนะคะแล้วก็ภาพมันจะไม่เท่าใน PC นะคะโอเคเราเลือกนะคะ <laughs> คนนี้จะแบบ ล่ำๆหน่อย อย่างนี้ก็ดีนะ อ๋อนี่ก็ดูเป็นแบบทรงแบบผู้ชาย งั้นเราทรงนี้ละกันเราเป็นสาวน้อยสาวน้อยในแดนมหัศจรรย์นะคะ สีผิวเอาเหมือนของหนูแล้วกันนะซีดเผือก มานี่ นะคะ โอเคแล้วก็มีตาโหเขาต้นไม้ได้เยอะมากทุกคนค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ย ตาคุณยาย อันนี้คือตาคุณยาย หนูไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนได้ทีหลังมากหรือเปล่าเหมือนคล้ายๆแบบ Animal Crossing หรือเปล่านะ หนูชอบตานี้อ่ะ ถ้าใส่ตานี้แล้วเราก็ไม่ต้องเลือกสีตาใช่ไหม แต่ว่าหนูจะเลือกสีตาเป็นโอ้ คือเลือก เป็นแบบว่า ตาซ้ายตาขวาได้ด้วยนะ อย่างโหด จะตาสีม่วงนะคะ แล้วก็มาคิ้ว หนูคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนได้ภายหลังมั้งนะ ไม่งั้นจะใจร้ายเกินไป ทำไมมีแต่คิ้วปลิง <laughs> ไอ้หนูจะทำสีผม ผมทรงสี ผมสีเข้มดีกว่ามั้ง เราเป็นนางฟ้าเราจะเป็นสีอะไรก็ได้ โอเค สีม่วงๆมานี่ มีปากด้วยนะคะ <laughs> เอาปากอันนี้น่ารัก ทรงผม <laughs> แบบว่าพอมีแบบตาคุณยายนี่คือแบบ ไม่ว่าหน้าไหนก็ไม่ว่าผมอันไหนก็จะแบบ ดูยายไปหมด โอ้ ผมมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ อุ้ยอันนี้มันหนูเลยอะ ผมหยิกหย่อยแบบนี้เหมือนตัวจริงมากนะคะ แล้วก็สีผมให้เหมือนคิ้วนะคะ สีไหนคะ สีนี้นะคะ หนูจะเอามานี้ เอ๊ะ แต่ว่าตาเรามันจะเป็นอย่างนี้จะดีเหรอ เอ้ย อันนี้ก็ได้นะ นะคะ หนูไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนทีหลังได้ไหม แต่ก็เอา แบบ normal ไปก่อนนะคะ นี่แล้วก็คิ้วนี้น่ารัก โอเค มีหนวดไหม ไม่มีค่ะ แล้วนี่คืออะไร เป็นรอยเลอะเหรอ ดีเทลนะคะ มีแก้มแดง โอ้ มีรอย เอ้ย เดี๋ยวกดผิด มีแบบว่ารอยแผลเป็นนะทุกคน โคตรโหด ให้หนูเปลี่ยนสีให้ดูมันจะเห็นชัดขึ้น นี่ มันดูแบบเหมือนรอยแผลเป็นอะไรเงี้ย อุ้ย มีแบบ แมวหน้าแมว แล้วก็มีแบบลายเหมือนแบบว่า เมจิกเมจิกนะคะทุกคน เฮ้ย ดีอ่ะ ตื่นเต้นมาก หนูจะเอาเป็น น้องแมว น้องแมว ต่อไปนะคะ จะให้เรียกว่าอะไร เรียกว่าชีหรือเฮอก็แล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็เสียงนะคะ ฮ่าฮ่า อุ้ย <laughs> เสียงตลกจัง แล้วก็มีเงียบด้วย หนูชอบเสียงนี้ โอเค คัมภีร์นะคะ เราจะแบบนี้นะ ไปแล้ว เย้ เกมนี้เล่นออนไลน์ได้นะคะ คือสามารถ cross on cross อะไรวะ cross เขาเรียกว่าอะไรวะ cross platform ได้ คือแบบว่า PC ร่วมเล่นกับ Nintendo หรือว่า Xbox อะไรต่างๆได้ Xbox มีไหมนะ ลืม เดินอยู่ริมชายหาดในวันหนึ่ง ก็มีข้อความลอยมากับขวดน้ำ นี่มัน Animal Crossing ปะเนี่ย ผู้เขียนบรรยายถึงเกาะที่ต้องการความช่วยเหลือ เป็นเกาะที่ไม่เหมือนใคร เป็นบ้านสำหรับผู้กล้าหาญ ฉันออกเดินทางด้วยการผจญภัยในใจ และสายลมก็อยู่เบื้องหลัง การเดินทางครั้งนี้อันตราย และเรือของฉันก็กำลังจะพัง ฉันติดกับซากปรักหักพัง ใบเรือก็ขาดลุ่งริ่ง ทันใดนั้นทะเลก็สงบลง และฉันก็เห็นมัน ว้าว chapter 1นะคะ ยินดีต้อนรับสู่อาโซเรีย เย้ วู้ฮู้มาแล้ว เย้เฮ้เย้ผมสีม่วงแบบประกายมาก ใครเอ่ยคนนี้ ทอล์กสวัสดีนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ mayor อะไรนะ เจ้าเมืองเหรอ อบต. อบต. นายกเทศมนตรี เราก็เรียกผิดเรียกถูก นายกเทศมนตรีของอาโซเรียนะคะ ชื่อเมริต Hi quest เดียว รับ quest เลยเหรอ โอ้ ตายแล้ว ดูสิ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่รู้จะพากย์ได้แบบนี้ตลอดเวลาหรือเปล่านะ เธอชื่อโยชิโร่ใช่ไหม เจอข้อความในขวดเหรอ ธรรมดาเสียงก็น่ารำคาญอยู่แล้วนะ เป็นข่าวดีมากๆเลย ที่ฉันเนี่ย ได้โยนมันลงไปทะเลไม่คิดว่ามันจะ work นะเนี่ย ฉันคือนายกเทศมนตรีเมริตยินดีให้รู้จักนะจ๊ะโอ้บ้านเหรอใช่ มันก็ยังว่างอยู่ แต่ว่าตอนนี้คุณคือคนเดียวที่พยายามจะมาที่เกาะของเรา มันพิเศษมากเลยสถานที่ที่พิเศษแห่งนี้เนี่ย เต็มไปด้วยคนที่ใจดี และก็อบอุ่น แต่ว่า แต่ว่าเราเนี่ยก็ถูกล้อมรอบไปด้วยอ่างน้ำวน และมีพายุหิมะที่โหมกระหน่ำมาหลายปีบนภูเขา และยังก็มีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ ซึ่งกำลังขู่ว่าจะปะทุทุกเมื่อเลย นอกจากนี้ก็ยังมีเวทมนต์ที่พัดผ่านและทำให้ขยะจำนวนหนึ่งปลิวมาตามลม แต่เราก็สามารถดันพวกมันทั้งหมดเข้าไปในเหมืองได้ และก็อย่าให้ฉันเริ่มต้นเรื่องของเงามืดเลยด้วยซ้ำ โอ้โห ปัญหาเยอะเหลือเกิน ใช่แล้ว อาซูเรียเนี่ยเป็นสวรรค์ที่แท้จริง <laughs> บรรยาย <laughs> กลัวไปหมดแล้วเนี่ย พูดมาเต็มไปหมดเลย ไม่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 อย่าเพิ่งไป ตอนนี้เนี่ยคุณไม่สามารถไปได้นะ เพราะมีน้ำวนอยู่ แต่ว่าเราสามารถมีข้อตกลงร่วมกันได้นะจ๊ะ ฉันมี Welcome Package ส่งไปที่บ้านของเธอ โอเค มันจะมีแบบว่าปัญหาเยอะมากๆนะคะ Moving in นะคะ เราก็ได้quest มา โอเค ตกลงนะคะ เป็นการกดค้างเพื่อตกลงข้อตกลงที่จะแก้ปัญหาที่เกาะนี้นะคะ เย้ เราได้ World Map แล้วนะคะ โอเค ดูสิ ว้าว ภาพน่ารักมากเลยทุกคน หนูชอบ Untrack track อ๋อ track ไปที่บ้านนะคะ ไปได้เลยปะ มีกระตุกตอนเซฟนิดนึง เดี๋ยวนะ อ๋อ มันแท็กอยู่ข้างบน ว้าว ทุกคน My God อันนี้อะไรอ้าตกกระจาย นี่ไงบ้านเราใช่ไหมอ้าวไม่ใช่เหรอ อันนี้กระโดดนะคะ นี่เหรอบ้านเรา จริงปะเนี่ย อันนี้จริงปะกระต๊อบเล็กๆเงี้ยเหรอ โอ้โห โคตรกากเลย <laughs> อะไรเนี่ย welcome นะคะ อันนี้คือ จดหมายยินดีต้อนรับนะคะ หนูไม่อ่านละกัน แล้วก็ day 1นะคะ ฤดูไม้ผลิปีที่1นะ โอ้โห Animal Crossing ผสม Stardew Valley ผสมนู่นผสมนี่ผสมนั่นนะคะ แต่เขาบอกว่าเกมนี้จะมีบางอย่างที่เป็น unique ของตัวเองนะคะ เราต้องเข้าไปในบ้าน โอเค ว้าว มาแล้วนะคะ ไหน ได้ของขวัญอะไร อะไรอะ backpack ได้กระเป๋า ดูสิเอ้ย เดี๋ยวนะ เรามีเครื่องมือได้เลยเหรอ edit ชุด อ๋อ <laughs> แล้วของ pre-order หนูไปไหนอะนี่ไงมีปีกด้วยนะคะ อยากได้ปีกจังเนอะปีกจังไหนอะน่ารักอะโอเค กลับไปหาเมอริดนะคะ แค่นี้เหรอ อ้าว เมอริด ทอก เป็นยังไง Redeem Quest นี่ เสร็จแล้วนะคะ มาส่ง quest หนูจะข้ามไปหน่อยนะ เดี๋ยวแบบว่าตัดเยอะเกิน Home ชื่อบ้านของเราเหรอ เอาเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยว หนูจะตั้งอ่ะ หนูจะตั้งอ่ะ เอ้า เมื่อกี้หนูกดออกไป แล้วบ้านหนูชื่ออะไรเนี่ย ชื่อ Hometown <laughs> ไม่นะ โอ้ย อะไรเนี่ย เก็บวัชพืชนะคะ บ้านหนู ไม่ตั้งแล้วหนูว่าจบแล้ว จบแล้วชีวิต ต้องไปรีเริ่มใหม่ <laughs> มา ไหน กดอะไรอ่ะ เฮ้ย กด A เฮ้ย นี่ ได้ไฟเบอร์นะ หนูเนี่ยยังมีเกมที่แบบ เกมที่ยังไม่เล่นแบบแนวนี้เต็มไปหมดเลย แต่ว่าเกมนี้มันจะมีพวก RPG ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำฟาร์มอย่างเดียว เก็บก้อนหิน มันใช้อุปกรณ์อัตโนมัติเลยอ่ะ ไม่ต้องเลือกนะคะ ไม้ ว้าว แล้วอันนี้บ้านใครอ่ะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย แล้วก็ก้อนหินอันนี้ เสร็จนะคะ แล้วก็ท่อนไม้ โอ้ แข็งไป โอเค โอ้ย เพลินๆ เพลงเพราะ ภาพน่ารัก แล้วก็หยิบ อันนี้คืออะไร อูกูล่า มันคืออะไรอ่ะ ต้นไม้โชคดีเหรอ มันเป็นของป่าอะไรเงี้ย ชุบชุบชุบ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด กลับไปหาเมอรีด เราวิ่งได้ไหมอ่ะ กดวิ่งอะไรอ่ะ เหมือนไม่ได้นะ หนูเห็นแต่กระโดด โอเค เมอรีดขอของหน่อย เรื่องของ การ เขาเรียกว่าอะไร การก่อสร้างบ้านนะคะ เราก็ต้องไปคุยอีกคนนึงเพื่อจะสร้างบ้าน โอเค ประมาณนี้นะคะ เริ่มแรกของเกมนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวรอบหมู่บ้านก่อนนะ มุมมองเราได้มุมมองแค่นี้เหรอ ดูก่อน ดูก่อนนะคะ มี setting ก็เหมือนเดิม ในท้ายคลิปนะคะ หนูจะพาทุกคน ทัวร์รอบหมู่บ้าน แล้วหนูจะเล่นต่อยาวๆ แล้วถ้ามีเทคนิคหนูก็จะมา เฮ้ย อะไรอะ โอ้ เหมือน DIY ประมาณว่าเป็นตัวไว้คราฟของนะคะ เฮ้ย ผีเสื้อ สวยมากเลยอะ โห ทุกคนมีปลาในน้ำ อุ๊บ โห ปลาใหญ่เกิน เราจับได้เลยปะ เอาไม่ได้แฮะ อ่ะ ไปทัวร์รอบหมู่บ้านกันนะ ชุบ ว้าว มันได้มุมมองเดียวนะคะ เป็นมุมมองสูงแบบนี้ ดูแมปก่อน โอเค บ้านเราจะอยู่ทางเหนือสุดเลยนะคะ แล้วก็จะ มี West Town นะคะ มี Town Center มีเหมือง อะไรอะ Farming Market ยังไม่รู้ว่าคืออะไร อันนี้คืออะไร ฮะ ขายของได้เหรอ ไหนลองดิ อันนี้เราขายยัง นี่ไงเรามาตั้งขาย เฮ้ย นี่ไงเราขายของที่ตลาดกลางเมืองได้ทุกคน ดูดิ แล้วใครจะมาซื้ออ่ะ เล่นอยู่คนเดียว นี่เหมือนเป็นร้านหนังสือนะคะ ร้านเสื้อผ้า มิลลี่ Open Shop ไหนดูซิ หนูน่าจะได้ของ pre-order มาด้วยนะ เห็นไหนอะ พวกนี้หรือเปล่า โอ้โห เดี๋ยวนะ 200 นะคะ อันนี้สามารถ เปลี่ยนสีผ้าเหรอ ท้ายดาย ขายเสื้อผ้านะคะ อันนี้ขายอะไรคะ สกาย ขายของตกแต่งบ้าน โอเค คนนี้ล่ะ ขายแว่น อ๋อ แล้วก็วอลเปเปอร์นะคะ ชึบ เหมือน pre-order เราจะมีพวกวอลเปเปอร์บ้านด้วยนะ อันนี้ก็วอลเปเปอร์เหมือนกัน นี่เห็นมามัน unlock ให้หนูเพราะว่าหนู pre-order มาค่ะ คนนี้ขายอะไร แอสเพน คนนี้ป่ะที่เขาต้องมาซ่อมบ้านเราอะ นี่ไงอัปเกรดบ้านนะคะ อ๋อ โอเค นี่ขายเมล็ดพืชแน่เลยเฮ้ยคนนี้น่ารักมากเลยทุกคน เฮ้ย ผมเขียวก็ดีนะ ดูดิทุกคนน่ารักมาก ผมเขียว ขายเมล็ดพืชนะคะ มีหัวผักกาด มีดอกกระหล่ำ ถั่ว แล้วก็มีพวกปุ๋ยนะคะ เป็นเมจิก อ๋อ ปุ๋ยเมจิก ปุ๋ยเวทมนต์นะ อันนี้เป็นโลกของเวทมนต์นะ อยากได้ปีกมากเลย อยากบินแล้วเนี่ยตอนนี้ คนนี้ขายพวกต้นไม้ผลนะคะ อ๋อ โอเค เขาจะมาขายตรงตลาดหมดเลย แบบว่ามันสะดวกดีนะ ไม่ต้องแบบไปร้านนู้นร้านนี้ แล้วก็แบบเข้าทีร้านสองร้าน อันนี้อะไร ล็อก อันนี้ ซินเดอร์นะคะ อัปเกรดทู เหมือนกับว่าพวกทูเนี่ยมันจะอยู่นอกกระเป๋าเราเลยนะคะ เผื่อว่าเรา มันจะไม่อยู่ในกระเป๋าเราอะ เหมือนพวก Stardew อะไรเงี้ย เข้าใจปะ เก็ตไหมวะ มันจะแบ่งให้เลยนะ หนูก็ว่าดีนะ ไปดูฝั่งทาง ตะวันออกกันนะคะ เหมือนตรงนี้จะมีเหมืองนะ อุ้ย ใครอะเฮ้ยมีหอย อันนี้คืออะไรอะ ขุด ได้ทรายกับโคลน อ๋อ คนนี้คืออะไร ชื่อไมค์ อุ้ย มีค่าความสนิทเพิ่มด้วย อ๋อ เราน่าจะจีบผู้ชายได้นะหนูว่า อุ้ยปู เดี๋ยว อุ้ย ตกปลาแน่เลยตรงนี้นะคะ ให้หนูจะดูทางไปเหมือง อุ้ย นี่ ครับ อุ้ย อะไรอะ อุ้ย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  ฮึช ไอ้นี่มันคือโหมันปิดทางไว้นะคะ ตอนนั้นมันเป็นเหมืองนะทุกคน พวกเห็ดนี่เราสามารถโดดได้ โห พวก ใบคาเต็มเลยอะ เก็บได้เลยนะคะ นี่ใครอะ โอ้โห แบบ หมู่บ้านต้องการการฟื้นฟูมากๆเลย เต็มไปหมดนะคะ อันนี้คือ ดาร์ก น่าจะเป็นคนที่เขาแบบว่าช่วยเราทำเหมืองพวก อาวุธนะคะ ไปลองดูข้างบนสิอุ้ย โอ้ ไปไม่ได้ งา มันวังเวงเหลือเกิน ถ้าได้เล่นกับเพื่อนก็คงจะดีสิเนาะ โหมันปิดหมดเลยอ่ะหนูไปไม่ได้เลย คนนี้คือใคร เป็นพ่อมดเหรอ ว้าว มีอะไรให้ทำไหม ลองเข้าไปบ้านนะคะ โอ้ เหมือนจะมีต้มๆอะไรได้นะ การทำฟาร์มผสม RPG นะคะ โอเค นี่บ้านขนมปังเหรอ กระโดด มาถึงบ้านเรานะคะ โอเคนะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นแบบว่า 30 นาทีแรก First Look ในการเล่นเกมนะ หนูค่อนข้างประทับใจนะคะ ที่แล้วก็รู้สึกดีนะอันนี้แค่ 30 นาทีแรกนะทุกคน ความรู้สึกนะ30 นาทีแรกนะ ยังไม่เล่นต่อนะ ก็คือหนูชอบอ่านอย่างหนึ่งและชอบภาพนะคะ ชอบไอคอน นะคะพวกไอคอนพวกนี้เป็นแบบ คือหนูชอบอะหนูชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นพวกแบบว่าเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงก็เพราะนะคะ ไม่แพ้เกมอื่นเลย แล้วก็ยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะ ลองเล่นนะคะ ก็สามารถซื้อได้เลยนะคะตอนนี้หรือว่าจะรอตอนที่มันลดราคาก็ได้หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะลดหรือเปล่านะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะหนูจะมาทำพวกเทคนิคของเกมนี้ให้นะ หนูชอบแบบเล่นมาก่อนแล้วค่อยมาทำคลิปทีหลังนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย